สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาดึกครับ 9 พฤศจิกายนนะครับ เลย 6 ทุ่มมาไม่นาน ผลการโอนเงินชาวนาครับ เราจะมีลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับ ให้ท่านกดตรวจนะครับ เมื่อท่านกดลิงก์แล้วก็จะเจอหน้าเว็บ พิมพ์เลขประชาชน 13 หลักเข้าไปแล้วก็กดค้นหา ที่ข้อมูลยังไม่ขึ้นนั่นเพราะว่ายังโอนเงินไม่เข้าบัญชีท่านนะครับ ถ้าใครโอนเงินเข้าบัญชีสำเร็จแล้ว เมื่อกดค้นหาแล้วจะเป็นข้อมูลใหม่นะครับ ข้อมูลใหม่ก็คือข้อมูลโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2564 แล้วก็บอกวันเดือนปีที่โอนสำเร็จ สถานะการโอนสำเร็จแล้วนะครับ สาขาธกสที่โอนสาขาไหนก็จะขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอน หรือเงินยังไม่เข้าบัญชีก็จะเป็นข้อมูลเดิมอยู่อย่างนั้นนะครับ ส่วนใครโอนสำเร็จแล้ว จะขึ้นว่าสถานะโอนสำเร็จแล้วและเป็นโครงการของปี 2564 นะครับ อธิบายให้ทราบดังนี้นะครับ แนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับสำหรับกดตรวจนะครับ วันที่ 9 สายๆค่อยตรวจนะครับ สวัสดีครับ